ผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงพี่น้องเนาะเอาวันนี้ โค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผม เนาะมาตามสัญญาครับผมพ่อเซียนฟ้าปี้นครับ หลังจากสามตัวแตกมาหลายงวดติดพี่น้อง ทั้งหก หกศูนย์ทั้ง หกหกสอง ทั้งล่าสุดหกหกห้าแต่ว่าเพิ่นให้เก้าเก้าหาพี่น้องเข่าทั้งบนทั้งล่าง เอาโค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่สิบหก ตุลาจะเป็นตัวใด เพิ่นจะฟันวันนี้ครับ รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดี พอเสียดฟ้าปีนพี่น้อง คนรอดหมดประเทศ
โอ้ เป็นจังไดแดงจัง
เออ
บอก
อืม
อย่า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 เฝ้าทุ่มแห้งเลยเด้ออย่าเฝ้าทุ่มแห้งเลย
แน่
ใจเย็นเย็นใจเย็นตัวสิทุ่มมีอยู่สามคู่แล้วสิบอกดอกตัวสิทุ่มนั่น
อ่า โอ้ตัวที่ทุ่มมีให้ให้เป็นกรณีพิเศษ
เอออยู่ในกลุ่มนั่นแหละแต่สิระบุไม่เด้อให้แอดมินเขียนเขียนไม่เด้อเขียนไม่เด้อจะไปเขียนใส่แผ่นเก่า
ฮะ
เขียนใส่แผ่นไม่
ครับผม
แต่แต่สิเป็นเลขตัวเก่านั่นแหละแต่สิให้เขียนแผ่นไม่มันตัวกระโปรงแห้งไหม
อ่า เออมันมันอันนั้นโพดเด้พ่อ
มันไม่ปวดย่านนี่ย่านเขาเจ้าบ่เห็น
อ๋อ อ๋อ
ย่านคนดูไม่หาไม่เจอตัวเลขมันเป็นอะไรสีแดงๆดำๆที่ว่าอยู่
อืม อ่าอ่า
เออมันมันมันเป็นไปได้อยู่ย่านเขาเจ้าช่วงติ่งมาให้เขียนให้ใบไหมเขียนตัวใบไม้โลด
เข้าใจ เอากระดาษมา เอาครับผมแต่เพราะว่ามันอ่าอันนั้นอยู่เดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่ จะมาฟันให้โค้งสุดท้ายพี่น้องสำหรับเซียนฟ้าปี้นครับ
เออ เออเออสิมาย้ำตัวไม้ให้เพราะว่ามันตัวไม้น่ะย้ำตัวเก่านั่นล่ะแต่หันสิ
บางคน บางคนอาจ
ให้เขียนใหม่มันจังบ่สกปรก
สายตาอาจจะไม่ดี
แม่น
อ่าก็เลยจะสับสนในตัวเลขแน่ เนาะพ่อเนาะ
อืมมันสิสับสนในตัวเลขเอา
อืม ฝันดีไปพ่อ
เด้อบ่ต้องเขียนใส่
ฝันดีไปฝันดีบ่
ฮะ
ฝันดีไหม
เออฝันดีอยู่คืออยู่คืออยู่
อืม
จะได้อยากไปกินอยู่ดอกพี่น้อง
อืม
แต่สิสมครับว่าให้ล้างกระเป๋าไปถ่ายอยู่ดอก
อ๋อ
แต่มันสิเป็นตัวไหนมันสิเป็นตัวโกงหรือมันสิเป็นตัวกลับไปเรื่องวัดในหู
อืม ครับผม
เอาเขียนเขียนเด้อเขียนเด้อแอดมินเด้อ
เอาอ่า
เริ่มสามตัวก่อน
น้องใจ
เอาใส่หัวมุมมาเส้นสุดนั่นละ
ปากกา ปากกามา
สามตัว
ทางใจทางดำอ่าเอามาเดี๋ยวหาปากกาเอามาหมดเลย
เออ
เอามาเยอะๆเอาเออ
พร้อมไปพร้อมไป
จะล้างกระดานใหม่พี่น้อง
เอากระดานไม่เอากระดานไม่กระดานเก่ามันมันหกโพด
เอ่อล้างกระดานใหม่ครับ น่ามันหก เอฟ ซี งุดหงิดแนมบ่เห็น
เออเออมันหกแข้งแต่พอเปิดเบิ้งพอกันยังว่ามันหกอยู่
อืม โอ้
เปิดเบิ้งคือกันเด้อเปิดเบิ้งเจ้าของคือกันเด้อสิว่า
อืม
พอเบิ้งเนี่ยมันหกโพดมันมืดโพดมันย่าน เอฟ ซีบ่เห็น
อืม
ย่านเขาเจ้าตาลายไปเบิ้งเป็นตัวไม่กันนะ
อ่าอ่าอย่าสับสน
เออย่านสับสนเอ้าพร้อมไปบัด
เอาครับผม
อ้าวเขียนหกหกเจ็ดก่อน
อ่า เอา
เออมันก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดบัด
อ่าหกหกเจ็ด
เออหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หกหกเจ็ด หนึ่ง หนึ่งเจ็ด
เออ เจ็ดหกหนึ่ง
โอ้ เจ็ด หกหนึ่ง
อ่าตัวนี้คือเลขสามตัว
ครับ
บานนี้ตัวสีวงกลมสามตัวคือ
ครับ
หกหกเจ็ด
มา
เออ
โอ้
ตัวนี้พิจารณาให้ดีนะ เอฟ ซี เอ้ยพิจารณาให้ดีเลขตัวนี้ให้ตัดหางเหรียญน้ำตัดหางเหรียญน้ำ
อืม
ตัดพลิกแข้งเอา
อืม
เรื่องตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายมันมันเป็นในสองตัว
มา
เข้าใจว่ามันเป็นในสองตัว
มันเป็นได้แบบไหนพ่อ
มันเป็นหกหกหนึ่งก็เป็นหกหกเจ็ดแค่นั้น
หกหก
เออแต่ก็
โอ
เออ้
อันหนึ่งกับเจ็ดนี่ที่พ่อ
แทนหนึ่งกับเจ็ดมันเป็นเลขตัวเดียวกันเขาก็แค่ว่าเอาหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งกับหกนี่ใส่น้ำกันไว้หั่นละหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดนี่หนึ่งกับเจ็ดนี่เป็นเลขตัวเดียวกันเขาก็เอาใส่หกหกเจ็ดแล้วก็หกหกหนึ่ง
อ่ะ อืม
แต่เลขหกหนึ่งมันก็มีอยู่ต่างหากแล้วอยู่ในเลขสองตัวนั่น
อ่ะแมนแมนพ่อแยกมาให้แล้ว
เออแยกไปให้แล้วเบิดแต่ตัวมาระบุที่ให้เรียนนั่งหนักคือตัวนี้
โอ้
ให้เรียนนั่งหนักคือตัวนี้
อ่ะ
บาทตัวที่สองเมื่อบาท
อ่ะ
ตัวที่สองคือหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม ตัวรองลงมา
บ่ร่องละตัวนี้ตัวนี้กับตัวแรกกันทอกันเลยน้ำหนักมัน
อ่า เพราะว่าต่องวดพ่อให้วงหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืมไอ้วงหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่า อืม
บาทนี่ เลขเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหกหนึ่งนั่นก็เป็นตัวรองซื่อๆเนี่ยเอาแค่นี้เด้อเลขสามตัวเด้อบอกแค่นี้ละ
ครับ เอา
อันผู้ใดสิพลิกแข้งไปทางไหนก็พลิกได้หมดทุกตัวเพราะว่าเลขไอ้หกหกนี่มันเป็นได้สองตัวสามตัว นี่หกหกตัวหนามัน
อ่า
อ๋อก็สิจำได้อยู่ตัวลักษณะของมันมันเป็นแบบไหนให้พิจารณาเบิ่งกันดีๆเพราะว่าเลขตัวนี้อยากแปลกๆหมู่อยู่
อืม
บัดตัวที่สองมากับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ก็แปลกๆหมู่อยู่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนามันก็แปลกๆหมู่ให้พิจารณาเอาดีๆบอกซ้ำนี่แหละว่าบ่ได้เคยบอกหลายมันสิไล่มันสิหลายจริงมันกับมั่ว
ครับ อืม
ตัดสองตัวแล้วบัดเด้อ
ครับ
สองตัวสิว่ามีสองแปดได้งวดนี่เอาสองแปดออกบ่เอาบ่เอาแล้ว
โอ้โค้งสุดท้าย
ครับตัดสองแปดออกผู้ใดสิซื้อก็แล้วแต่บ่ว่า
อ่า ผู้ใดหาไปแล้วก็ ก็แล้วไป
เออผู้ใดหาลอตเตอรี่ได้หรือใต้ดินไว้ได้ก็แล้วไปบ่เป็นหยัง แต่ถ้ามันหลุดมา
อืม ครับ
แต่ในดุลพินิจแล้วคือเลขสองแปดงวดนี้มันบ่วันให้เขา
อ๋อบ่บ่บ่น่าจะมาได้
แม่นบ่น่าจะมาได้
อืม
แต่ถ้าผู้ใดไปซื้อไว้ก็อย่าเอาออกเอาซื้อไว้หั่นนะ
อืม
อาแต่นี่มาบาดนี้มาเป็นเลขสองตัวเหลืออยู่สี่คู่
อืม ครับผม
ให้พลิกให้พลิกเลขหนึ่งเจ็ดเป็นให้เลขหนึ่งเจ็ดนี่ให้เป็นเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องบาดนี้
โอ้
เป็นเจ็ดหนึ่ง
อ่า
เออ เพราะว่าหนึ่งเจ็ดนี่มันก็ต้องเป็นเจ็ดหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า ให้กลับเตี้ย
เออให้กลับ บาดแต่นี่เลขหกหนึ่งกับศูนย์หก ให้วงกลมสีเขียว สองตัวนี้
อืม
ให้เป็นสีเขียว
ก็สองตัวจะเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หก หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หก
ศูนย์หก เออศูนย์หก หกหนึ่ง ตัวสุดท้ายคือสี่เจ็ด
อ่า
แต่ประวัติศาสตร์สี่เจ็ดคือสิเอายากกว่านะพี่น้อง
มันเป็นไงพ่อ
โอ้ย <laughs> สายรายงานมาเบิดทุกสารทิศ
อืม
เขาไม่รับแล้ว
โอ้
มันเป็นหนังก็เป็นจังสั้น
ครับ
ระหว่างนี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกับสี่เจ็ดนี่ละเขา บางเจ้าเขาขึ้นแล้วเขาขืนกันแล้ว
มาหาหาบ่ได้แล้ว
หาว่าได้แล้ว
ครับผม
บานนี้เฮาคันมันเขาขืนจังซั่นเฮาก็อย่าเฝ้าทุ่มหลาย
อ่า
ค่อยๆเล่นไปสักวันงวดนี้มันเป็นงวดที่สิบแปดแล้ว
ครับ
ผู้เฮ็ดสูตรคำนวณกับวันๆคือกัน
อ่า
บ่อยากให้ทุ่มแห้งเพราะว่า ให้มันเข้า ได้หน่อยก็ช่างมันก็ขอให้มันได้เข้าสักก่อน
อ่าขอให้ให้มาสักก่อน
ครับว่าจะ ครับว่าจะให้มันขาดทุน
อ่า
ไปซื้อไว้ซ้ำนี่สักก่อนอย่าสิไปโยนใส่อีกนะพี่น้องให้โยไว้ก่อนเด้อมันมัน
อืม
มันวันแห้งก็ได้มันเป็นใจดีใจว่อนจังไหนดอก
อืมเป็นยังไงเนาะ
แต่ก็แต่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 ก็มั่นใจอยู่เลขสองคู่ ว่ามันต้องมา
สองคู่นี่บ่พ่อ
เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งนี่ละมันต้องมา
โอ้
แต่มันสิใจกันซ้ำไหนบ่ฮู้
อ่ามันติด ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่เจ๊
เออมันสิได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่
อืม
ให้เขาปันกันเบิดแล้วล่ะวันไหนก็ได้โอ้ยยอมนี่
อืม พ่อสอง
ยอมยอมยอม
สองตัวพ่อให้วงกลมตัวไหน
สองตัวนี่คือวงกลมเจ็ดหนึ่ง
อ่า
ต่อมาคือหกหนึ่ง
อ่า
เออตัวร่องคือศูนย์หกกับสี่เจ็ด
อืม
เจ็ดเป็นคนละสีเลยแอดมินเด้อ
อ่าอ่าอ่า
ตัวเด่นเนี่ยเอาสีแดงกาทับเลย
อืม
ตัวร่องเอาสีเขียววงกลมทับไว้
<laughs> เอาไปลองมันสับสนเอา
เออ สับสนเมื่อวัน
เอาชุดเด่นก็คือเจ็ดหนึ่งสองตัวได้พี่น้องเด้อ เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งครับ
เออ เออนี่ละตัวนั่นละตัวเด่นเด่นซุ่มนี่ละ แล้ววันตัวนี้
อ่า อืม
เลขสามตัว ให้เน้นไปทั้งหกหกเจ็ดหลายๆเลยพี่น้อง
อืม
ให้หนักไปทั้งตัวนั้นหลายกว่าให้หนักไปหลายกว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่ะ
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่มันเป็นเลขแผ่วๆจังไหนดอก
มันเป็นอะไรพอ
มันเป็นเป็นตายับไหมเป็นตาเคลื่อนไหม
อ้าว
เพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขหกมันคล้ายๆกันไหม
อืม
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเล่า กับเลขหกไทยมันคล้ายๆกัน
ครับผม
เลขหกเล่ากับเลขหกอาราบิกมันคล้ายๆกันพ่อก็เลยเป็นว่า
อืม
ให้นักไปทั้งหกหกเจ็ดหลายตัว
อืม
หลายกว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ด แต่มันพื้นบ้านเด้แต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็คือแล้ว
อืม อืม
แต่ลอตเตอรี่ก็ได้หลายคนอยู่ดอกคนกายรายงานมาผู้คนเป็น เอฟ ซี ก็โทรมาบอกมาเบิดก้าวไว้เบิดแล้วล่ะเพิ่นก็ได้ผู้ละ ใบสองใบสามใบผู้ละสิบใบก็มีดีใจนำเพิ่นอยู่
ครับ
ผู้ผู้เพิ่นหาได้ลอตเตอรี่ก็ได้
อืม
แต่ผู้คนได้มากก็มาตาเพิ่นก็มาโทรมาบอกอยู่ฝันดีดีพ่อว่าซั่นเพิ่นว่าก็เอาเป็นเรื่องบุญเรื่องคุณเด้อเทวดาก็ได้ซอยให้ออกกลุ่มนี่ล่ะอยู่ในนี่
อ่า อืม
ให้ เอฟ ซี ได้สุขูสุคนมันจังสิมีทุนมีหุ้นสู้กันต่อไป
อ่า ให้ได้เฮกันนำกันทุกคน ได้น้อยได้หลายก็ขอให้ได้เนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นได้ก็ขออย่าให้ได้ขาดทุนก็พอให้ได้สุคนให้มีกำไรผู้ละแสนสองแสนก็พอใจแล้ว
อืม อืม
มัดหนึ่งมัดเลยอันหกหกเจ็ดนี่
อืม โอ้
มัดหนึ่งมัดเลยเลขตัวนี้มันออกอีกมันจะออกอีกเลยไม่ใช่ว่ามันออกอีกออกอีกอีหลีเออออกอีกอีกออกอีกไฟสุดท้ายของพรรษานี่คือหกหกเจ็ดตัวมันสิออกตัวสุดท้ายของสามเดือนของเขาพรรษา
ครับ อืม โอ้
มันต้องออกตัวเก่าอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายคือหกหกเจ็ด
ครับผม
เปลี่ยนแต่หลักหน่วยอย่างเดียว
อืม โอ้
เปลี่ยนแต่หลักหน่วย
อืมมันสิกลับหัวคือเก่าบ่พอ
มันก็หน่วยมันเป็นไปได้คือกันครับ
นะ
เป็นไปได้คือกันผู้ใดมีทุนก็คิดหาเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้ทุนวางหันหลายๆก็เอาคิดหาเอาอยู่ในเลขหกหกเจ็ดนี่แหละคิดหาเอา
อืม อืม
กันสิพลิกมันก็สิพลิกไปยังไง
อ่า
กันขึ้นไปสูงสูงก็คือเก้าเก้าเจ็ดนั่นแหละพี่น้อง
อืม
หลังจากนั้นมันก็คือหกหกเจ็ดหลังจากนั้นมันก็คือหกหกหนึ่ง
อืม
ครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดแค่นั้น
อืม
เออนี่ละนี่ซ้ำนี่ละพลิกได้
อ่าอย่าให้ปรับ
หลักหน่วยหลุดหลักหน่วยก็คือถือว่าเป็นหาละพี่น้องอาจจะเป็นหลักเจ็ด
อืม
อาจจะเป็นหลักเจ็ด
อืม ครับ
แต่สูตรนี้ว่ามีเลขวิ่งนะพี่น้องเด้อจะถามหาเลขวิ่งเลขแลนมันเมื่อย
บ่ต้องมานั่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้ว
เออจับคู่ให้แล้วเรียบร้อยแต่สังเกตเบิ้งตัวไหนย้ำก็มูนั่นแหละตัววิ่งน่ะ
อ่า ครับ
ฟังล่วงหน้าเด้อพี่น้องงวดนี้กันห้ามันหลุดเพราะไงเส้นฟ้าตีนก็ขออภัยล่วงหน้าไปก่อน
หืม ว้ายหยุด
กันห้ามันเข่าเพราะไง เอฟ ซี ฟ้าตีน เอฟ ซี ฟ้าตีนเพราะไงฟ้าตีนทั้งหลายเพราะไงก็สิดีใจน้ำทุกคนเพราะว่าแต่พอไงสิขอล่วงหน้าไปก่อนขอออกข้างไปก่อนเด้อ
อ่า ครับ
เพราะว่ามันหลายงวดแล้ว
อ่า
แต่กันมันเข่าก็คือเข่าเต็มเต็ม
ว้าว ครับผม
คืองวดคืองวดอันเก้าเก้าห้านั่นละคันมันเข่ามันสิเข่าเป็นหกหกห้าเต็มเต็มเลย
อืม
มันเป็นใจถึงมาวันความบอกของพ่อเด้อได้ยินบ่
เอาครับผมเนาะครับผม
เอฟ ซี ทั้งหลายในวันความบอกของพ่อแต่ตามซื้อไปอยู่ในดุลพินิจของทุกคนและการเงินของทุกคนต้องให้มีคุณค่า
อ้าว อ้าวครับผม
ต้องซื้อไว้ให้ได้ทุกคนแล้วก็
ครับ